คุณจะรู้ได้ยังไงว่าฟิล์มใสที่คุณติดตั้งไปคุณภาพสูงหรือคุณภาพต่ำ
ฟิล์มที่มีคุณภาพสูงเวลาเฉี่ยวหรือชนต้องไม่ถึงชั้นสีของรถนะครับเมื่อครบอายุการใช้งานการลอกฟิล์มออกต้องไม่ทิ้งคราบกาวข้อนี้ต้องระวังให้ดีต้องมีความหนายืดหยุ่นค่อนข้างสูงและไม่เหลืองก่อนอายุการใช้งาน
เทียบฟิล์ม2ตัวนะครับซึ่งติดตั้งมาเป็นเวลาทั้งหมด1ปีนะครับว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยมีอะไรบ้างฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินหลักๆในบ้านเราก็จะมีทั้งหมดอยู่3เกรดนะครับเกรดที่1ก็คือเกรด PVC ความหนาก็อยู่ที่ประมาณ 50-100 ไมครอนเลยนะครับ
ส่วนการติดตั้งจะใช้ความร้อนในการเป่าความร้อนจะช่วยให้ตัวฟิล์มอ่อนตัวแล้วก็ยืดได้ง่ายขึ้นนะครับเสร็จแล้วก็จะค่อยๆรีดฟิล์มให้ติดกับตัวรถแล้วค่อยๆใช้คัตเตอร์ตัดแต่งตามหน้างานนะครับ
ส่วนอายุการใช้งานก็จะอยู่ราวๆประมาณ 1-2 ปีนะครับต่อมาคือเกรด TPH เกรด TPH ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ 120-200 ไมครอนนะครับ
เกรด TPH จะเป็นการผสมผสานระหว่าง PVC กับ TPU เข้าด้วยกันนะครับเนื้อสัมผัสของ TPH จะให้ความนิ่มและยืดหยุ่นกว่า PVC ค่อนข้างมากนะครับและยังมีเทคโนโลยี Self-Healing อีกด้วยนะครับส่วนการติดตั้งฟิล์ม TPH จะเหมือน TPU นะครับคือการใช้น้ำเป็นหลักสำหรับการติดตั้งนะครับอายุการใช้งานของฟิล์ม TPH จะอยู่ราวๆประมาณ 2-4 ปีนะครับ
เกรดที่ 3 ก็จะเป็นเกรด TPU นะครับเกรด TPU เนี่ยความหนาก็จะอยู่ประมาณ 170-210 ไมครอนนะครับเนื้อสัมผัสของฟิล์ม TPU จะค่อนข้างนุ่มลื่นนะครับแล้วก็ให้ความยืดหยุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆนะครับ
และยังมีเทคโนโลยี Self-Healing Hydrophobic Effect นะครับคือการรีดน้ำลักษณะคล้ายๆการเคลือบแก้วนะครับอายุการใช้งานของเกรด TPU ก็จะอยู่ราวๆประมาณ 3-7 ปีเลยนะครับ
พาไปทดสอบเปรียบเทียบชัดๆให้เห็นคุณภาพฟิล์มของแต่ละเกรดนะครับเกรด PVC TPH แล้วก็ TPU
จะมีความเหนียวยืดหยุ่นแตกต่างกันออกไปตามคุณภาพของแต่ละเกรดนะครับลำดับถัดมานะครับความเหลืองของฟิล์มทุกเกรดไม่สามารถเลี่ยงได้นะครับเพราะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยการนำรถไปใช้งานอาจจะต้องเจอสิ่งสกปรกและแดดที่ไม่สามารถเลี่ยงได้นะครับทำให้เกิดคราบไคลเกาะที่บนผิวฟิล์มหรืออาจจะเป็นรังสี UV ซึ่งจะส่งผลให้ฟิล์มเกิดการหมองคล้ำและจะทำให้มีโอกาสเหลืองได้ง่ายขึ้นแต่ละชนิดของฟิล์มความเหลืองก่อนอายุการใช้งานก็จะแตกต่างกันออกไปตามคุณภาพนะครับ
เทียบฟิล์ม2ตัวนะครับซึ่งติดตั้งมาเป็นเวลาทั้งหมด1ปีนะครับว่าความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเนี่ยมีอะไรบ้าง
ฟิล์มฝั่งซ้ายจะเป็นเกรดคุณภาพสูงนะครับส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นเกรดคุณภาพค่อนข้างต่ำนะครับ
พอผ่านการใช้งานไปสักพักแล้วเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดก็จะมีริ้วรอย
ความหมองเหลืองเห็นได้ชัดนะครับ
เดี๋ยวผมจะลองลอกตัวฟิล์มออกให้ดูนะครับ2ตัวนี้อายุการใช้งาน1ปีเท่ากันตอนลอกออกจะเป็นยังไงไปชมครับ
สังเกตที่ด้านขวานะครับเห็นไหมครับคราบกาวมาแล้วฮะตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยจะมีความแข็งกระด้างซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่ารังสี UV หรือความร้อนของแดดทำให้ฟิล์มชนิดนี้แห้งกรอบค่อนข้างไวนะครับส่วนฟิล์มด้านซ้ายที่มีคุณภาพสูงจะลอกออกง่ายมากๆครับและความสามารถพิเศษอีกข้อของมันก็คือมันสามารถฉีดน้ำและรีดกลับไปใช้งานได้เหมือนเดิมอีกด้วยนะครับซึ่งจะแตกต่างจากฟิล์มที่มีคุณภาพต่ำคือเมื่อคุณลอกออกจะไม่สามารถรีบกลับไปใช้ได้เหมือนเดิมอีกนะครับ
มาในส่วนงานติดตั้งก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับการติดตั้งหลักๆก็จะมีทั้งหมดอยู่2แบบนะครับ
คือแบบที่ 1 จะใช้คัตเตอร์กรีดบนตัวฟิล์มส่วนแบบที่ 2 ใช้ระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ที่ตรงรุ่นขอบชิดแนบสนิทเลยนะครับส่วนการติดตั้งของทางเราจะใช้เป็นระบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับตามขอบต่างๆเราจะพับฟิล์มไว้ด้านในทั้งหมดนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยจุดไหนที่พับเก็บขอบไม่ได้เราจะติดตั้งให้แนบชิดสนิทที่สุดนะครับสาเหตุที่เราต้องพับขอบฟิล์มและติดตั้งให้ชิดทุกจุดก็เพราะว่าเวลาที่มีสิ่งสกปรกมาเกาะที่ขอบฟิล์มเกิดคราบสะสมมันจะฟ้องเป็นเส้นขอบสีดำๆนะครับก็อาจจะทำให้เห็นงานที่ไม่เรียบร้อยได้นะครับ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเคลือบเซรามิกหรือติดฟิล์มใสกันรอยสะเก็ดหินนะครับสามารถติดต่อหรือ inbox สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ